สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ได้มีกระแสข่าววิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหม่อย่างว่าที่ All New Suzuki Burgman หนึ่งห้าศูนย์ ว่าเราอาจจะได้เห็นมันในอนาคตอันใกล้นี้ โดยจะเป็นการแข่งขันในท้องตลาดกับรถพรีเมียมสกูตเตอร์โดยตรงกับ PCX หนึ่งหกศูนย์ และ NMAX หนึ่งห้าห้า นั่นเองครับสำหรับพื้นฐานตัวรถและงานดีไซน์ของ All New Suzuki Burgman หนึ่งห้าศูนย์ นั้น คาดการณ์ว่าจะมีที่มาจากทางแบรนด์ห่าวจื้อในรุ่น ยู เอช อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ที่เปิดตัวในประเทศจีนไปก่อนหน้านี้ ซึ่งทั้ง Suzuki และห่าวจื้อเองนั้น ถือว่าเป็นพันธมิตรที่พัฒนาและผลิตรถมอเตอร์ไซค์ร่วมกันอย่างใกล้ชิดแนบแน่น อย่างเช่นในรุ่น Suzuki Inazuma สองห้าศูนย์ ที่ส่งออกไปขายยังต่างประเทศนะครับและในเว็บไซต์ของ Suzuki เอง พวกเขาก็ยังมีการขายผลิตภัณฑ์ของทางห่าวจื้อในบางครั้งด้วย และถ้าหากว่าเราจะพิจารณาถึงรูปลักษณ์การออกแบบของห่าวจื้อ ยู เอช อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นั้น ก็ถือได้ว่ามันมีความเรียบหรูและลงตัวไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เพราะดีไซน์นี้มันก็ค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานสากล ที่จะวางขายกันในหลายๆประเทศได้ มาพร้อมกับระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน พร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล ระบบ Start and Stop สำหรับการดับและติดเครื่องยนต์อัตโนมัติ เพื่อการประหยัดน้ำมัน ดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกุญแจแบบรีโมท ซึ่งคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้มันก็พอจะสู้กับคู่แข่งในท้องตลาดได้ครับ ด้านของกำลังนั้นคาดว่าจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี หนึ่ง สูบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด สิบสี่จุดสี่ พี เอส และแรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดสอง นิวตันเมตร หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลครับ แฟนๆของทาง Suzuki ที่หวังจะได้เห็นรถสกูตเตอร์แนวนี้ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก็เรียกได้ว่ามีลุ้นกันมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส